สวัสดีครับ ผมว่าที่ร้อยตรีอรรถพล ปานอ่วม ตำแหน่งครูคศ1โรงเรียนวัดตะกล่ำสำนักงานเขตประเวศ กรุงเทพมหานคร วันนี้ผมจะมานำเสนอ บทเรียนคอมพิวเตอร์ช่วยสอน หรือที่เราเรียกกันว่า CAI วันนี้นะครับเป็นบทเรียนเรื่องวิธีเอาตัวรอด ออกจากรถเมื่อเกิดเหตุฉุกเฉิน หลักการและเหตุผลนะครับ จากเหตุการณ์ปัจจุบันที่มีอุบัติเหตุรถบัสเกิดเพลิงไหม้ทำให้เกิดความเสียหายและเกิดการสูญเสียต่อชีวิตและทรัพย์สินทำให้เกิดการตระหนักรู้และตระหนักคิดเกี่ยวกับความปลอดภัยของนักเรียนในการเดินทางไปยังสถานที่ต่างๆ ผู้สอนเห็นว่าสื่อ ICT เป็นสื่อที่เข้าเรียนได้ง่าย มีโปรแกรมคอมพิวเตอร์และเว็บไซต์ที่สามารถใช้สร้างสื่อให้นักเรียนเกิดความสนใจได้ อีกทั้งผู้เรียนยังสามารถเรียนรู้ได้ด้วยตัวเอง ด้วยเหตุผลนี้จึงได้นำเนื้อหาวิธีเอาตัวรอดออกจากรถเมื่อเกิดเหตุฉุกเฉิน ที่นักเรียนยังไม่ค่อยเข้าใจ และยังไม่ค่อยรู้วิธีการเอาตัวรอดมาจัดเป็นสื่อ ICT เพื่อให้นักเรียนมีความกระตือรือร้นในการเรียนมากขึ้น เรียนรู้ได้ง่าย สนุกสนาน เกิดความเข้าใจจนทำให้มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนรู้สูงขึ้น เมื่อเราเข้ามาสู่หน้านี้แล้วนะครับ ให้เราลงชื่อนะครับ เข้าใช้แล้วกดตกลงได้เลยครับ พอเข้าสู่หน้านี้แล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็กดเข้าสู่บทเรียนได้เลยครับ หลังจากกดมาแล้วนะครับ หน้าถัดไปนะครับ ก็จะเป็นหน้าจุดประสงค์นะครับ หลังจากเราฟังจุดประสงค์นะครับ ทั้ง 3 ข้อเรียบร้อยแล้วนะครับ หน้าถัดไปนะครับ ก็จะเป็นหน้าบทเรียนคอมพิวเตอร์ช่วยสอนเรื่องวิธีเอาตัวรอดจากรถเมื่อเกิดเหตุฉุกเฉินนะครับ อันนี้ก็จะเป็นหน้าจอนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็จะกดเข้าสู่หน้าหลักต่อไป หลังจากกดเข้ามาแล้วนะครับ เราก็จะพบกับหน้านี้นะครับ ซึ่งหน้านี้นะครับคือหน้าเมนูนะครับ ซึ่งมีเมนูทั้งหมด 6 เมนูด้วยกันนะครับ
ซึ่ง
เมนูแรกนะครับ เมนูบทเรียนนะครับ แล้วก็เมนูเกม เมนูแบบทดสอบ แล้วก็ผู้จัดทำนะครับ แล้วก็เมนูออกจากโปรแกรม เมื่อนักเรียนเข้าสู่บทเรียนแล้วนะครับ จะมีตัวหนังสือนะครับ ให้นักเรียนได้อ่าน หรือนักเรียนจะฟังเสียงบรรยายอย่างเดียวก็ได้นะครับ เมื่อเราเรียนจบนะครับ ในหน้านี้แล้วนะครับ บทเรียนก็จะเลื่อนไปหน้าถัดไปให้นะครับ ถ้านักเรียนเรียนเนื้อหาหน้านี้จบแล้วนะครับ นักเรียนสามารถ กดปุ่มถัดไปนะครับ เพื่อไปสู่เนื้อหาหน้าถัดไปได้เลยนะครับไม่เข้าใจเนื้อหานะครับ
ถ้านักเรียนยัง
นักเรียนสามารถกดปุ่มย้อนกลับนะครับ หรือ กดปุ่มถัดไปได้นะครับ สำหรับอันนี้นะครับก็เป็นหน้าเนื้อหาเกี่ยวกับวิธีการเอาตัวรอดออกจากรถ เมื่อเกิดเหตุฉุกเฉินนะครับ ซึ่งมีอยู่ 3 หัวข้อหลักๆใหญ่ๆนะครับ เมื่อนักเรียนศึกษาเนื้อหาจบเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะมีคลิปวิดีโอนะครับ วิธีการเอาตัวรอด ออกจากรถนะครับ เป็นวิธีการสาธิตนะครับ เมื่อเราต้องเดินทางด้วย รถบัสนะครับ จะมีวิธีการเอาตัวรอดนะครับต่างๆนะครับ มีรายละเอียดนะครับ อยู่ในคลิปวิดีโอนะครับ ไว้ให้สำหรับนักเรียนได้ศึกษานะครับ หลังจากเราศึกษาเนื้อหาและดูคลิปวิดีโอเรียบร้อยแล้วนะครับ ในขั้นตอนต่อไปนะครับ เราก็จะมา เล่นเกมกันนะครับ โดยวิธีการเล่นนะครับ เราก็อ่านคำชี้แจงให้เรียบร้อยนะครับ เมื่ออ่านคำชี้แจงจบเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็สามารถ กดเข้าสู่การเล่นได้เลยครับ ซึ่งเกมนี้นะครับเป็นเกมเปิดป้ายทายภาพนะครับ เรามาลองเปิดป้ายไปนะครับ มากดค่อยๆเปิดไปทีละภาพนะครับ เมื่อเรา เปิดแล้วเรารู้แล้วว่าคืออะไร อันนี้คือ ประตูฉุกเฉินใช่ไหมครับ เดี๋ยวเรามาลองกดเฉลยดูถูกไหมครับ ถูกต้องนะครับ อันนี้คือประตูฉุกเฉินนะครับ หลังจากนั้นก็กดถัดไปได้เลยครับ เราก็มาเปิดป้ายกันต่อนะครับค่อยๆเปิดไปทีละป้ายนะครับอันนี้ถังดับเพลิงเฉลยถูกไหมครับ ถูกนะครับ อันนี้คือ ถังดับเพลิงนะครับ เมื่อ เล่นเกมจบแล้วนะครับ เราก็กด กลับสู่เมนูหลักได้เลยนะครับ เรียนเรียบร้อย ศึกษาวิดีโอเรียบร้อยเล่นต่อไปเราก็กดเข้าแบบทดสอบได้เลยนะครับ แล้วก็ทำแบบทดสอบ ครับ แบบทดสอบมีทั้งหมด 10 ข้อ นะครับ เมื่อทำแบบทดสอบเรียบร้อยแล้วเราก็ สามารถกดออกจากโปรแกรมได้เลยนะครับ ท้ายนี้นะครับก็ขอขอบคุณท่านคณะกรรมการนะครับ ที่รับชมวิดีโอ การนำเสนอจนจบนะครับ สวัสดีครับ